เดินเป็นเพื่อนเลย สวัสดีคุณตั้มนะคะ ตั้มสมัย ตั้มสมัย อ่านชื่อเขา
สวยครับผมแตกหนึ่งครับผม
ต้องไปนอน ใครดูช่องเหมยนี่ต้องเปิดเสียงเบาๆนะเพราะว่าเหมยแบบ
ใช่ครับพี่ใน YouTube มีคลิปผมเล่นกับพี่หลายคลิปเลยครับ
ใช
ทรโขงมาก
ผม่กลับมาเล่นด้วยครับพี่หวาน
แบบอลังการมากอะ เออโดนแท้
<laughs> นี่แหละคลิปเก่าคลิปใหม่ก็พยายามอัปเดตอยู่เออ
จ้า คุณปายเราเจอกันที่โซนบีเหมือนเดิมนะฮัลโหล
อยู่ข้างหลังเปล่า
เออเขาจะฟันเหมย
โอ้ยเขาโอเคมองเขาระเบิดขี้หมาเปียกใส่พี่
ใช่
ใช่ ด้วยพี่ติดอยู่ในลิฟต์ <laughs> สวยติดอะไรอ่ะติดอะไรอ่ะติดกันเองเนี่ยวะเนี่ย
เออ ก็มันคิดถึงเธออุ้ยประตูแฮกได้
อย่ากอดเมียคน อยู่ไหนฮะ
ไงยิงไหวตายยิงพี่ตายไปแล้ว
เหมือนเขามีกี่ตัว
<laughs> เอาระเบิดไปคุยด้วย
เอ้ามีอีกตัวเหรอมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงมีขี้หมาเปียกนะ อันเนาะ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหมยปิดไว้ วัดตั้งนาน
นะ พี่ปาย อาจจะฟันเหมยได้เลย เปลี่ยนด่านแล้วเหมือนไม่โดนฟันหรอก
โดนขยี้ขยี้ไม่ได้เขาเลยเยอะเว้ยฟันไม่ได้ ทำไมเขาเหลือให้เราเยอะจัง
ใช่ โดนแคะ บนอีกตัวนึง
บนสองเลยแหละ
เห็นซากตรงนี้ไหมนั่นแหละ <laughs> อุ้ยไปแล้ว
วางเอวางบีเนี่ย เอหรือบีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ขนลุกไง
<laughs> ต้องเดินไซด์โค้งหน่อยสไน สูสีครับสูสี ยิงสู้เขาไม่ได้นะบอกไปเลยเขายิงเจ็บมาก
สูสี
จิ้มเดียวก็เหลือสี่ ไหนอะ ไปพี่โดนระเบิดตัวเองไป <laughs> แม่งพี่วิ่งติดเหลี่ยม ไม่พิ้วเลยอะช่วงเนี้ย
พอมีแฮงค่ะพอมีแฮง
ใช่ใช่ขออะไรแหงนะคอแหงคอมีแหง
<laughs> พอมีแฮ
อ๋อ
ง จะรั่ว
เอา ไอ้นี่ก็ซองอยู่
ไม่อาจ
เฮ้ยเดินเป็นเพื่อนเลยนะ
เชื่อมบีขึ้น
สะพาน
โอ้
เอาขึ้นบีเอาขึ้นบีเอาขึ้นบี
ห้องสะพานห้องสะพานพี่
อุ้ยอุ้ยแตกหมดเลย
จากกันเมื่อวันที่ต้องลา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยใครน่ะเดินผ่าน ไม่แตกอะลูก ที่วางบีที่วางบีตัวนั้น
ขอบคุณกดใจนะคะ
ลอยลอยลกลอยลก
เออ
ลอยลกลอยลก เฮ้ย
จบด่านนี้ก็ไปละ
ใช่จบด่านนี้พักนะครับผม เตรียมฝันเปียกกันแน่นอนนะผมพวกนี้
อย่าลืมกดติดตามเหมยไว้นะตอน4 ทุ่ม เออ พี่ปาย
<laughs> เห็นวิ่งตามใครเอ้ยเหลือจอน
ตายตามเข้า
เหมือนเปิดโปรเลย เหมือนรู้เขาอยู่ไหนอะ ดูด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  โอ๊ยไม่มี เพื่อนตายเอครับผม อุ้ยตกใจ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 มือลั่น
เออ
<laughs> ตามมาตามมาเหมยเหมยตามมาใครมีปืนตามฉันมา วันนี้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 เขาโหดเขาโหดเขาโหด
ออฟสไนออฟสไน
เอ้ยไม่ได้ <laughs> เขาก่อเพชร7 สีเอ้ยก่อ20อ่ะซ่อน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  ตองอยู่
ไอ้คำว่าเรายังคง เหมือนเดิ
มือเดิม
ม
อุ้ยอุ้ย จางหายไป
เปลืองสไน สวัสดีคุณออโต้นะคะ
<laughs>